ครับ ครับ เอา ใส่ สองมาทางนี้
เอามาเบิดโลด
บ่ มันสั่นเด้ไหม มันก็ปลาคือ
ใส่ ปาด บ่มาโดนไหมพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เกิดคักให้ ยาวกับพองกัน
เอาแต่ยาวเนี่ย
เออ บ่เห็นหุงนำดอก พ่อใหญ่เดชหมุนยุดๆ เข้าไป ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ จั่งมันยุงหลาย บ่ค่อยเข้ามาในสวน พุ้นอะ ได้หลายอยู่ หาสับหน่อไม้ไปแกงใส่ปลาแดกอึ่ง พุ้นน่ะ เอาโลดสองหน่อ เอาโลดเฒ่า เอาโลด
บ่ เอาบรรลุ
เต้
จั่งได้สิกินหมดเนาะ เอา จ่งไว้สี่ห้าหน่อ มาเด้อ แม่สม เมื่อขึ้นอยากแกงหน่อไม้
<laughs>
แต่มัน คันอยู่นี่แต่เดือน 4 ฮอดเดือน 12 นี่ได้กินตลอดหน่อไม้คันอยากเด้
นั่น เอาใส่ โอ้ ได้หลายเดียว
หลาย
สับไปเพียยายจอยนำ
ว่ามันอะไรนี่เนี่ย
มื้อนี้เผาได้ตัวนี้
สูบน้ำ
ก็ได้
อันตัว
ฝนแฮงเมื่อคืนไหม แฮงคักอีหลีเด้ ทั้งลมทั้งฟ้า น้ำเต็มไฮ่นา คันแม่นสมัยดำนี่ แม่นเอา
เอากล้าได้แล้ว
ทั้งสีดำเม็ดเอาดอกปีนี้ได้ ปวดเอว ดำเม็ดก็ได้กินคือเก่าล่ะ ว่าแต่มีน้ำขัง ใส่ปุ๋ยก็ได้กินคือเก่า เพื่อพี่น้อง ป่ากล้วยยายยนต์งามขนาดนี้ มึงเนี่ย เอาใหม่ บ่มาเบิ่งจักเทื่อแม่จะว่าขึ้นสูง พองหักเอา บ่ล่ะ ได้บ่หน่อยเด้อ แม่ยายจ้อยสิได้กินอยู่ดอก เพิ่นโทรมาว่าเพิ่นอยาก ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนซั่นดอก บ่ต้องหักออกดอก เอาโลด เอาไปเผา
เอาละ เอามันยาว
ยาวก็ถ้าเอาหม่องอ่อนมันตัวน่ะ อันนี้เผาได้เห็นบ่
ได้มั้ย
แกงใส่ยอดบักอื้อไหม คือสิแซ่บคิดว่า ได้ยอดบักอื้อมาวัน นั่น พุ้นอะ เต็มถังคือเก่า <laughs> ขนาดฝนตกหัวปี ยังบ่ทันได้นั่น ยังหลายคือเก่าอยู่ จนว่าจักหน่อยนี่เฮ็ดจั่งใดเนี่ย หน่อไม้ เอาบัดนี้พาไปเอาบักแตง กล้วยป่านี่ก็งามงาม ใส่ดูเบิ่งแหน่ โอ้ย บ่ได้เข้ามา
จะได้มาเหย้าคักแท้เนี่ย
บ่ได้เข้ามาในสวนโดน แต่ในคูน่ะ ทั้งสาก็หลายเดิ ปีมันหลายห่วงเด้เดี๋ยวนี้ ปะไปหาเก็บปึ้งอัน บักแตงกะจาไปตำไหมเฮา
เฮ้ย เตอ บอกเตอ
เข้าตามตอกออกตามประตูติ
อ๋อ มันแก่แล้วตัวนี้แม่
แก่พ่อเนี่ยพ่อเอาดอก
ยังว่ามัน
เนี่ยพี่น้อง
เห็นขวนมันนั่นหรอก ขวนมัน
ยายยนต์หว่านบักแตงไว้ มันแล้งหลาย
นี่เรากระจากันเดี๋ยวตำ
แม่นบ่
เนี่ย เนี่ย เอาเนี่ย เนี่ย เอา เออ เอา ในเดียวนี่ก็พอ
เอาอีกแน่ เอาอีกแน่
เอาไปยังหลายแท้
เอาไปให้ยายจอยนำ มาเถอะเรามาเอา เอาใหม่
ไปตำอ่ะ
เออ ผุ่น ผุ่น เปรียวเขี้ยวผุ่นมันจะงาม พูดอะพี่น้อง ยายยนต์บงเขี้ยนมันแก้วไว้ หลายเลย จักหน่อยก็สิปลูกหม่องนี้ล่ะ ไถบักแตงออกนี่ก็ บักแตงสุกหมดนี่ก็เอาออก เอาออกแล้วก็สิปลูกมันแก้ว นี่ไหม
แม่นแล้วนี่
โอ้
แม่น
มื้อนี้บักแตง มันสิไปหาสุกพุ่นจ้ะติ
หาสุกแล้ว
นั่นเดี๋ยวบักแตงโม
บ่มาจักเทื่อ โอ้ เที่ยนะตายตัวนี้ อ่ะ อ่ะ กินเทศ
บ่มาจักเทื่อ ปานอยู่ไกลเฮียนเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ตั้งเรานี่เด้ มันยังบ่ได้เข้ามา มันยากช่วงนี้ ยายยนต์ไป
นี่นี่ติ
เออ ยายยนต์ลงไปเฮ็ดเวียกนา ไปเสียผักบุ้งออกจากไฮ่นา หังก็สิแล้ว ได้บ่ได้เข้าสวนจักเทื่อ มันแล้งนั่นล่ะ สาเหตุของมันก็ได้ ก็สิบ่ได้เข้ามา
นี่บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ มีหน่วยอยู่บ่ได้
เออ หน่วยมีอยู่ นี่บักแตงโมด้วยนี่ เอาไปลองเบิ่งได้นี่ นี่ พอเอาไป พุ่นพุ่นพุ่น เคี่ย เคี่ย เคี่ยพุ่น มันหน่วยสีหุ่นนั่นไหม เฒ่า ขวดน้อยๆไหม
นี่ขวดน้อยกว่า
แม่นบ่เด้อนี่
แม่น
บ่ บ่แม่น เพราะว่าอันนี้น้อยกว่า นี่ ปลูกไว้บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ได้กิน ดีว่าดี
เดี๋ยวละ
โอ้ โอ้ ตาย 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 หนัก หนัก โอ้ ตกแตก หาไอ้หลุดมือคน แตงโมไร้สารเคมี กินแล้วบ่คึด กินแซ่บกินนัว ปลูกเอง
อ่ะ เปิด เปิดออก
อ่ะ ตาย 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 ฮ้อนคักแท้ ฮ้อน ฮ้อน ตาย ขนาดมื้อนี้บ่แดดเด้เนี่ย มันยังฮ้อนปานนี้เนาะ แตงกระจามาตำ แตงโมมาตำ พุ้นน่ะ หน่อไม้พี่น้อง ปีก็อยู่คูสาก็หลายห่วงอยู่ บ่ได้ลงไปเอา
ตัดหญ้าบ่น้องมัน
จักหน้อยนี่ มื้อละสองสามถังสีพุ้นแหล้ว คันปีนี้แฮ่งกอไผ่แฮ่งเพิ่มขึ้นมาอีกหลายล่ะ ปลูกไว้ได้ผลล่ะ พุ้นล่ะ โอ้ย ฮ้อน เหี่ยย่อยเหี่ยยางพี่น้อง